สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นด้วยข่าวแรกข่าวดีๆนะครับของพี่น้องคนไทยนะครับ
ครับ
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากที่ประทับชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อเปลี่ยนพระอิริยาบถ
ครับ
นะครับโดยรถเข็นพระที่นั่งนะครับซึ่ง ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณหมอดิเรกจุลชาติเป็นผู้ถวายการเข็นรถพระที่นั่งนะครับก็มีศาสตราจารย์คลินิกคุณหมออุดมคชินทรท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์นะครับแล้วก็เหล่าคุณหมอพยาบาลตามเสด็จนะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าอมเทาลายทางสีทองที่ด้านหน้านะครับทรงสวมสนับเพลาสีดำรองพระบาทสีดำ นะครับและทรงจูงคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยง วันนี้พระองค์มีพระพักตร์ที่แจ่มใสนะครับทรงแย้มพระสวนให้กับพสกนิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จที่บริเวณโถงชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติโดยเมื่อประชาชนเห็นพระองค์นะครับก็พร้อมใจกัน นะครับเปล่งเสียงทรงพระเจริญนะครับดังกึกก้องเลยนะครับบางท่านนั้นก็ หลั่งน้ำตาด้วยนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จโดยรถตู้พระที่นั่งยังโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชมีศาสตราจารย์คลินิกคุณหมอประดิษฐ์ปัญจวีนินผอ.โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณพร้อมด้วยคุณหมอเหล่าพยาบาลเจ้าหน้าที่และประชาชนมารอรับการรักษาเฝ้ารับเสด็จนะครับทุกคนต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญนะครับ ในหลวงก็เสด็จยังชั้นเจ็ดสถาบันการแพทย์แผนไทยประยุกต์เพื่อทรงเปลี่ยนพระอิริยาบถพร้อมทอดพระเนตรทัศนียภาพของแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็นนะครับและทรงเสวยพระกยาหารค่ำ ที่บริเวณชั้นเจ็ดด้วยนะครับ
ครับ